สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller ก็คลิปนี้เป็นคลิปสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum Bnb มาดูว่าวันนี้ราคามีแนวโน้มอย่างไรบ้างนะครับ ก็ใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเทรดนะครับ ก็ผมขอแนะนำตัว Botkub นะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เองแล้วก็รีวิวอยู่นะครับ ก็เป็นบอทที่เน้นกลยุทธ์นะครับ ให้การเทรดที่ปลอดภัยแล้วก็เก็บ cash flow ได้ตลอดทางด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ใต้ลิงก์ description ผมเลยนะครับ หรือใต้ในในลิงก์ในคอมเมนต์ก็ได้นะ ก็มีทั้งข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็รีวิวที่ผมทำเองเลยนะครับ แต่สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ผมก็มีกลุ่ม ไลน์ นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดไปที่ลิงก์ปักหมุดของผมได้เลยนะครับ เนี่ยโพสต์ปักหมุดในหน้าเพจ ก็เลื่อนลงมานะครับ กลุ่ม ไลน์ ผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องทางการติดต่ออื่นๆ ก็สามารถเข้ามาเจอกันได้นะครับ และใครที่กำลังมองหานะครับ community การเทรดนะครับ ที่มีทั้งบทวิเคราะห์ราคา Signal ในการเข้าซื้อเข้าขายนะครับ แล้วก็อัปเดตข่าวสารทุกวันเลยนะครับ ก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของเพื่อนผมนะครับ อยู่ใน Telegram ก็เป็นกลุ่มที่ตั้งใจอยากมาแชร์ความรู้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าได้โดยกด สแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือว่ากดลิงก์ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์นี้เพื่อเข้าไปพูดคุยกับผม แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเป็น community อีก community หนึ่งนะครับ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ก็เรามาดูตัวของวิเคราะห์กราฟกันดีกว่านะครับ ก็เช้าวันนี้ก็ยังประกอบไปด้วยความงุนงงนะครับ กระชากขึ้นมาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อเราก็มาดูกัน สำหรับตัว Bitcoin เองใน Time Frame Day นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยเขียวมา สาม วันแล้วนะครับ หลังจากที่ไปชนกับแนวรับสำคัญที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ก็หลุดกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ กรอบ sideway เดิมของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอหลุดกรอบ sideway ตรงนี้มาเรียบร้อยเนี่ย ก็กระชากลงไปข้างล่างนะครับ ก็ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะหลุดลงไปไกลกว่านี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการ ซื้อกลับเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็มีแรงผลักดันกลับเข้ามาได้ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะครับ ก็ยังวางใจไม่ได้ เพราะอะไร เพราะ time frame day นะครับ มันยัง ผมเนี่ยยังมีมุมมองแบบนี้ได้อยู่นะครับ ว่าปกติแล้วนะครับ ถ้าเราจะเข้าตามแนวต้านเนี่ย เราก็จะต้องรอไปการเบรก ย่อเด้งใช่ไหมครับ เพื่อ confirm ว่าเทรนเขาเนี่ยจะขึ้นไปทางนี้นะครับ และถ้าเรามองในทางตรงกันข้ามนะครับ ตอนนี้เขาเบรกลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เขาย่อไปที่เส้นกลาง Bollinger Band เพื่อเป็นการ retest นะครับ ว่าเขาจะยังเป็นทรงขาลงอยู่ไหม ถ้าบอกว่าใช่ก็คือเขาจะมีพฤติกรรมไม่ผ่านเส้นกลาง Bollinger Band แล้วก็จะลงต่อไปนะครับ อ่า อันนี้คือภาพใน Time Frame Day นะ ถ้าเรามองแค่ตัวของตัวราคาตรงนี้นะครับ แต่พอเราดู indicator ต่างๆแล้วเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เองเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าเข้าใกล้เส้น Zero Line มากขึ้นทุกทีนะครับ Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยหักหัวขึ้นเข้าโซน แปดสิบ ยี่สิบ บ่งบอกว่าน่าจะยังมีพลังที่จะขึ้นไปต่อนะครับ ซึ่งโมเมนตัมชุดนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะไปได้ถึงแนว สี่หมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาจะขึ้นไปต่อเนาะ แต่การที่เขาขึ้นไปที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นการ confirm ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นไปทดสอบตรงนี้แล้วนะครับ ก็ต้องมีการย่อเด้งนะครับ โดยที่ไม่หลุดเส้นกลาง Bollinger Band ตรงนี้ผมจึงมองว่าเฮ้ย Time Frame Day เนี่ยเริ่มที่จะกลับมาเป็นทรงขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทำ สำหรับภาพรวมใหญ่เนาะแล้วก็เราไปดูรายละเอียดกันบ้างนะครับ ก็เมื่อวานเองเนี่ยตัวของ Time Frame สี่ชั่วโมงเนี่ย จาก Bollinger Band เนี่ยสวยมากนะครับ ก็มีการเห็นไหมมีการเบรกย่อเด้งขึ้นมาตรงเนี้ยแท่งเนี้ยก็สามารถหาจังหวะเข้าซื้อได้ใน Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ หรือ หรือนะครับเราจะใช้ Fibonacci ในการหาจุดเข้าซื้อก็ได้นะครับ ก็ลากลงมาเลยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าปกติที่ผมพูดไว้นะครับว่าเราจะรับ สอง จุดนะครับ คือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าย่อมาที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาว่าเป็นการย่อเพื่อที่จะมีโอกาสไปต่อได้สูงนะครับ แต่ถ้าเกิดย่อลงที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นการย่อเพื่อที่จะพักตัวสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็รอเลือกทางนะ แต่ถ้าเกิดเขาจะขึ้นเนี่ยก็ได้ใช้เวลามากกว่าใช้เวลาพักตัวมากกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะเข้าซื้อเนาะ หรือ หรือนะครับ ก่อนนั้นเนี่ยก็มีแท่ง rejection ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้แท่ง rejection เนี่ย ถ้าเจอแท่ง rejection ตรงเนี้ยแบบใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยผมก็มองว่าเทรนขาลงเนี่ยอาจจะจบลงแล้วนะครับ แต่จบลงแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เขาอาจจะเป็นทรง sideway ไม่ลงต่อ แล้วค่อยเลือกทางอีกทีนึงก็ได้นะครับ ไม่ได้มองว่าเกิด rejection แล้วจะขึ้นเสมอนะครับ ก็เป็น สาม วิธีการเข้าซื้อนะครับ ที่ผมมักจะใช้นะครับ แต่ใน time frame สี่ชั่วโมงเองเนี่ยก็เห็นได้ว่าผมเนี่ยเตือนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าตัวของ Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันอยู่ในโซน Overbought ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในโซน Overbought ผมจะไม่แนะนำให้ทำการเข้าออเดอร์นะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดเราเข้าในช่วงเนี้ยจริงไม่จริงว่ากราฟก็สามารถลงมาอยู่ในโซน Oversold ได้ทุกเมื่อเลยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะไปต่อไหมนะครับ หรือจะเลือกทางที่จะพักตัวลงมาก่อนนะครับสำหรับตัวของ บี ที ซี นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาพักตัวลงมาล่ะนะครับ พักตัวลงมาล่ะ เขามีแนวรับตรงไหนบ้าง ถ้าเกิดเขาไม่สามารถขึ้นไปได้อีกนะครับ ผมก็จะมองที่ประมาณเนี่ย สามหมื่นสามพัน นะครับ เป้าแรกและเป้าต่อไปก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บริเวณนี้นะครับ ที่เส้น สามสิบแปด กับเส้น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเขาหลุดบริเวณ สามหมื่นสี่พัน ตรงนี้นะครับ หรือ Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Time Frame ใหญ่ นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยผมอาจจะมองที่ สามสิบแปด หรือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มารอรับของบริเวณนี้ได้นะครับสำหรับตัว บี ที สำหรับตัว บี ที ซี แต่ถ้ามันหลุดทั้งสองแนวนี้เลยนะครับ ก็อาจจะล่วงลงไปได้ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน หรือแนวรับสำคัญในกรอบนี้นะครับ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน นะครับ สรุปนะครับ ตัวของ บี ที ซี Time Frame ใหญ่เองเนี่ย ผมมองว่าถ้า เขาเนี่ยขึ้นไปนะครับ ก็โมเมนตัมบอกว่ายังสามารถขึ้นไปได้ถึง ผมมองว่าขึ้นอาจจะขึ้นไปเพื่อทดสอบแนวต้าน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากเบรก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะต้องรอขึ้นไป test หนึ่งรอบแล้วมีการย่อนะครับ พอย่อเสร็จเนี่ยเป็นการย่อเพื่อไปต่อ แล้วก็เด้งเพื่อเบรกขึ้นไปนะครับ แต่พอเรามาดูใน time frame สี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็จะสังเกตได้ว่ามันน่าจะต้องพักตัวลงมาแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะ Sto อาร์ เอส ไอ เองเขาอยู่ในโซน overbought แล้ว ใครยังไม่มีออเดอร์ไม่แนะนำให้เข้าซื้อนะครับ ก็รอเขาย่อลงมาให้สุด แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไป แล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อนะครับ ถ้าหลุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอกันแถว สามหมื่นสามพัน สามหมื่นหนึ่งพัน ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยก็อาจจะรอกันบริเวณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เป็นแนวรับถัดๆไปของตัว Bitcoin นะครับ ภาพรวมในวันนี้ผมมองว่าต้องรอ sideway ตรงนี้จบเรียบร้อยก่อนนะครับ ว่า sideway ตรงนี้จบแล้วนะครับ จะยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไหม ถ้าเกิดยืนได้เนี่ยก็อาจจะเลือกทางที่จะขึ้นไปต่อก็ได้ หรือเลือกทางที่จะลงมาก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูว่า sideway ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบบริเวณนี้นะครับ กรอบนี้เนี่ยจะเลือกทางขึ้นหรือลงนะครับอ่า อ่าตัวมาตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum ใน Time Frame Day จะสังเกตเห็นว่าตัวของ Bollinger Band และ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็ยังอยู่เอ่อยังเป็นโซนขาลงอยู่นะครับ ถึงเขาลงมาที่ราคาเนี่ยลงมาที่ Support Zone และมีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับ แต่ B Ethereum เนี่ยก็ยังทรงไม่สวยหนักนะครับ เพราะยังไม่สามารถเบรกเส้นสีขาวหรือเส้นแนวต้านที่กดราคาเขาลงมาได้เลยนะครับ ก็ต้องรอการเบรกเส้นตรงนี้ขึ้นไปได้ก่อนนะครับ ตอนนี้สำหรับ Ethereum เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ของประมาณเส้น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ Fibo Fibo ที่ Golden Ratio หกสิบเอ็ด หรือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังไม่แนะนำว่าให้เข้าออเดอร์นะครับ ถ้าเกิดใครจะเข้าเนี่ยผมมองว่ารอเขาเบรกกรอบเส้นสีขาวตรงเนี้ยขึ้นไป อาจจะรอเป็นการเบรกย่อเด้งแบบนี้ก็ค่อยเข้าก็ได้นะครับสำหรับตัว Ethereum ตอนนี้ Ethereum เนี่ยผมมองว่า อ่าจริงๆ Ethereum เนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าในวันนี้เขาที่มันพักตัวลงมาเนี่ยมันจะยืนอยู่เหนือเส้น หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ไหมนะครับ ก็จริงๆก็มองว่าเป็นกรอบ sideway ตรงนี้ได้นะครับเนี่ย เป็นกรอบ sideway ตรงนี้ได้นะ นะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันจะลงมาเนี่ยนะครับ ลงมาเพื่อ test แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือลงมาที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สำหรับตัว Ethereum นะครับ ถ้าเลือกทางที่จะลง แต่ถ้าเลือกทางที่จะขึ้นก็อาจจะขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านสีขาวหรือสามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ ใครที่จะเข้ารอเขาเบรกย่อเด้งค่อยเข้าก็ยังทันนะครับสำหรับตัว Ethereum เอง อ่า Ethereum ก็ต้องรอดูนะ วันนี้เป็นทรง sideway นะครับ เมื่อวานเนี่ยขึ้นกันแบบหืม ขึ้นกันโหดมากๆนะครับ เมื่อวานอ่ะตัวของ บี เอ็น บี เองจะเห็นว่า ตัวของ Bollinger Band และ เอ็ม เอ ซี ดี ยังอยู่ด้านล่างอยู่เลยนะครับ แล้วยังไม่สามารถเบรกแนวต้าน Time Frame ใหญ่ตรงนี้ได้นะครับ ผมมองว่า มันจะต้องเบรกประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ราคานี้ขึ้นไปได้ก่อนนะครับ อาจจะรอเบรกขึ้นไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ย่อเด้งเนี่ยค่อยตามก็ได้นะครับสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ซึ่ง Sto ของ บี เอ็น บี เนี่ยมันก็หัก ขึ้นมาค่อนอ่าดูขออีกเรื่องแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปถึงโซน overbought แล้วเนี่ย แล้วไม่สามารถกลับเทรนได้เนี่ย ผมอาจจะมองว่า บี เอ็น บี เนี่ยเป็นการขึ้นไปชนเส้นกลางทดสอบการกลับเทรนแล้วก็ลงต่อมาก็ได้นะครับ อันนี้คือภาพใหญ่ของ บี เอ็น บี นะครับ เรามาดูที่ภาพเล็กกันบ้าง ภาพเล็กเราเห็นอะไรบ้างนะครับ ภาพของเล็กของ บี เอ็น บี เนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นการพักตัวลงมาแล้วนะครับ พักตัวลงมาแล้วเนาะ Sto Sto เนี่ยหักหัวลงนะครับ ถ้าเกิดเขาหักหัวลงเข้าสู่โซน แปดสิบ ยี่สิบ เมื่อไหร่ ตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วครับว่า บี เอ็น บี จะย่อแบบไหน ย่อเพื่อไปต่อก็คือย่อมาที่เส้นกลาง Bollinger Band แล้วไม่หลุดเส้นกลางแล้วมีการเด้งขึ้นไปแบบนี้คือย่อเพื่อไปต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดย่อเพื่อพักฐานเนี่ย เราก็อาจจะมองว่าน่าจะย่อมาบริเวณเส้น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน Fibo ใหญ่ ก็ได้นะ แต่ถ้าย่อแบบย่อแรงๆเลยเนี่ยก็รอกันแถว สองร้อย สองสองสี่ หรือ สองหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ต่อไปได้นะครับสำหรับตัวของ บี เอ็น บี อ่า ครับ ก็วันนี้นะครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วแต่เนี่ย จะต้องรอตัวพี่ใหญ่นะครับ ว่ากรอบนี้เนี่ยที่เขา sideway อยู่ เขาจะเลือกทางที่จะเบรกขึ้นนะครับ เพื่อวันนี้อาจจะเห็นสีเขียวนะหรือเบรกลงข้างล่างนะครับ เพื่อไปทดสอบแนว สามหมื่นสามพัน สามหมื่นหนึ่งพัน หรืออาจจะลงแรงไปได้ถึง สองหมื่ แปดพัน ก็ได้เลยนะครับ รอดูว่าจะเลือกทางไหนถ้าขึ้นตัวอื่นอาจจะขึ้นตามถ้าลงตัวอื่นก็ตามกันหมดก็ยินดีต้อนรับสู่ตลาดสีแดงนะครับเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าทางนี้ทางนั้นเองเนี่ยเขายังเป็น ขาลงอยู่นะครับเป็นเทรนแนวโน้มที่ลงอยู่นะใครที่จะเทรดช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่สาย spot เนี่ยผมก็ยังแนะนำว่ารอเขากลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นแล้วเราเราเราค่อยช้อนก็ได้นะครับถึงแม้ว่าราคานะ ตอนนั้นเนี่ยครับยังไม่ใช่ราคาที่ดีที่สุดถูกที่สุดแต่เป็นราคาที่เราซื้อด้วยความเสี่ยงที่ต่ำกว่าตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้ confirm trend ขาขึ้นเลยนะครับอ่าก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ใครเนี่ยนะครับอยากติดมาพูดคุยกันเนี่ยก็เข้ามาที่ห้องไลน์ของผมได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมแปะไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ผมมีวิเคราะห์กราฟทั้งตอนเช้าเก้าโมงกับตอนเย็นเนี่ยประมาณสองทุ่มไม่ค่อยตรงนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่หน้าเพจ Crypto Teller บอกกล่าวเล่าคริปโตได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปวิเคราะห์แบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในวันถัดไปก็สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในไลฟ์นะครับที่หน้า Facebook สองทุ่มไม่ค่อยตรงสวัสดีครับ